ปลาสวาย นี่ครับ เอามาแทนหมูเอามาแทนหมูครับพี่น้องวันนี้ปลากระทะครับพี่น้อง ปลาสวาย นี่ครับ เอามาแทนหมูเอามาแทนหมูครับพี่น้องวันนี้ปลากระทะครับพี่น้อง นะมาครับพี่น้องมื้อนี้ ลุงโจ้ ชาแนลครับสิเสนอ เมนูครับนี่ครับ
บาร์บีคิว
สิเป็นบาร์บีคิว
บาร์บี
บาร์บีคิวปลาสวายครับนี่ครับ
บาร์บีคิวปลาสวายแบบไม่ต้องเสียบไม้
ไม่ต้องเสียบไม้ครับบาร์บีคิวปลาสวายบาร์บีคิวกระทะครับ บาร์บีคิวปลาสวายครับพี่น้องมานี่ครับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มมีสองรสชาติ
จิ้มสองอย่างครับ น้ำจิ้มเผ็ดครับน้ำจิ้มออกหวานๆหน่อยนึงมา นี่พี่น้อง นี่ครับ
อันไหนเผ็ดอันไหนหวาน
อันนี้ออกหวานๆหน่อยนึงอันนี้เผ็ดเผ็ดเปรี้ยว
เผ็ดเปรี้ยว
นี่ครับ มา บาร์บีคิวกระทะครับ มาพี่น้อง มากินนำกันเลยพี่น้องนี่ครับ
อุ้ย โดนเตา
เอามา
นี่
พี่น้อง
นี่
ทำยังไงเลยนี่ ลวกจิ้มเอา ลวกจิ้มเข้าไปยังไงนี่
อร่อยไหม
มาครับ สวยเลย ปลาสวาย นี่ครับ เอามาแทนหมูเอามาแทนหมูครับพี่น้องวันนี้ปลากระทะครับพี่น้อง